ต้องกินให้ได้บ่อยๆ เจ็ดผลไม้ช่วยเพิ่มไขมันดี ลดไขมันเลว ป้องกันคอเลสเตอรอลในเลือดสูง สวัสดีค่ะคุณผู้ชม เชื่อว่าหลายท่านพอกินข้าวเสร็จ ก็มักจะหาอาหารหวานๆกินปิดท้าย หรือบางท่านก็ชอบเลือกกินอาหารจำพวกทอดๆ มันๆ ซึ่งอาหารเหล่านี้ไม่ส่งผลดีต่อสุขภาพนะคะ ถ้าหากกินบ่อยๆ ก็จะเพิ่มความเสี่ยงต่อการมีคอเลสเตอรอลในเลือดสูงได้ แต่ทว่าวันนี้สุดติ่งก็ได้นำเจ็ดผลไม้ที่ช่วยลดไขมันเลว เพิ่มไขมันดีให้กับร่างกายมาฝากกันค่ะ จะได้ช่วยป้องกันคอเลสเตอรอลในเลือดสูงได้ เป็นผลไม้ที่หากินได้ง่าย ดังนี้ค่ะ หนึ่ง ฝรั่ง ฝรั่งเป็นผลไม้ที่เหมาะกับคนที่กำลังควบคุมน้ำหนักเป็นอย่างมาก เพราะเป็นผลไม้ที่มีน้ำตาลต่ำมากๆ แถมยังให้พลังงานได้ในเวลาอันรวดเร็ว กินแล้วรู้สึกอิ่มนาน จึงทำให้กินฝรั่งไม่อ้วนนั่นเอง อีกทั้งฝรั่งยังมีไฟเบอร์ ที่ทำหน้าที่ช่วยลดไตรกลีเซอไรด์ พร้อมกับช่วยลดคอเลสเตอรอลชนิดไม่ดีในร่างกายด้วย ดังนั้นการกินฝรั่งจึงช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจได้ค่ะ สอง แอปเปิ้ล แอปเปิ้ลเป็นผลไม้ที่มีน้ำตาลน้อย กินแล้วรู้สึกอิ่มนาน อีกทั้งยังอุดมไปด้วยเส้นใยอาหารชนิดละลายน้ำได้ จึงมีสรรพคุณช่วยลดคอเลสเตอรอลในเส้นเลือดได้เป็นอย่างดี พร้อมกับทำหน้าที่ช่วยกำจัดคอเลสเตอรอลชนิดไม่ดีในร่างกายได้ด้วย ดังนั้นถ้าหากเผลอกินอาหารที่มีไขมันเยอะๆ หรือมีคอเลสเตอรอลสูง ต้องหันมากินแอปเปิลในระหว่างมื้อด้วยนะคะเพื่อที่จะได้ช่วยลดไขมันชนิดไม่ดีในร่างกายได้ พร้อมกับช่วยลดคอเลสเตอรอลในเลือดด้วยค่ะ สาม แก้วมังกร แก้วมังกรเป็นผลไม้เพื่อสุขภาพเลยนะคะ เมล็ดสีดำเล็กๆของแก้วมังกร จะมีคุณสมบัติช่วยเพิ่มคอเลสเตอรอลชนิดดีให้กับร่างกาย พร้อมกับทำหน้าที่ช่วยกำจัดคอเลสเตอรอลชนิดไม่ดีให้ออกจากร่างกายด้วย และไม่เพียงเท่านั้นการกินแก้วมังกร ยังช่วยให้หลอดเลือดเกิดการขยายตัวมากขึ้น ส่งผลทำให้เลือดไหลเวียนได้สะดวก จึงช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดโรคเกี่ยวกับหลอดเลือด โรคหัวใจ โรคหลอดเลือดหัวใจอุดตัน โรคความดันโลหิตสูง และโรคไขมันอุดตันในเส้นเลือดได้ค่ะ สี่ ทับทิม นี่คือผลไม้มงคล อีกทั้งยังมีสรรพคุณช่วยบำรุงสุขภาพได้อย่างดีเยี่ยม ทับทิมเป็นผลไม้ที่มีคุณสมบัติเด่นในการช่วยลดไขมันในเลือด ช่วยป้องกันการอุดตันของหลอดเลือด พร้อมช่วยลดการแข็งตัวของหลอดเลือดแดงได้เป็นอย่างดี ดังนั้นการกินทับทิมให้ได้บ่อยๆ จะช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดโรคหัวใจ และยังช่วยลดคอเลสเตอรอลชนิดเลวในร่างกายได้ค่ะ ห้า มังคุด ในส่วนของเปลือกมังคุดจะมีสารแซนโทน ซึ่งมีสรรพคุณช่วยยับยั้งคอเลสเตอรอลชนิดเลวในร่างกายได้เป็นอย่างดี พร้อมทั้งทำหน้าที่ช่วยขยายตัวของหลอดเลือด จึงช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจ และป้องกันการเกิดหลอดเลือดอุดตันและโรคหัวใจได้ค่ะ หก กีวี นี่คือผลไม้เพื่อสุขภาพเลยก็ว่าได้ กีวีเป็นผลไม้ที่มีคุณสมบัติช่วยลดคอเลสเตอรอลไม่ดีในร่างกายได้เป็นอย่างดี พร้อมทั้งทำหน้าที่ช่วยลดไตรกลีเซอไรด์ในเลือด และช่วยเพิ่มคอเลสเตอรอลชนิดดีให้กับร่างกาย ดังนั้นการกินกีวีบ่อยๆ จึงช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดโรคหัวใจได้ค่ะ เจ็ด มะพร้าว เป็นข่าวดีสำหรับใครที่ชอบดื่มน้ำมะพร้าวบ่อยๆเลยนะคะ เพราะน้ำมะพร้าวมีสรรพคุณช่วยลดคอเลสเตอรอลชนิดไม่ดี และช่วยเพิ่มคอเลสเตอรอลชนิดดีให้กับร่างกายได้เป็นอย่างดีเลยล่ะ ดังนั้นการที่เราดื่มน้ำมะพร้าวให้ได้ทุกวัน วันละหนึ่งลูก จะช่วยลดความเสี่ยงต่อการเป็นโรคหัวใจวาย และโรคหลอดเลือดสมองได้ อีกทั้งน้ำมะพร้าวยังส่งผลดีต่อหัวใจและหลอดเลือดเป็นอย่างมาก ดื่มน้ำมะพร้าวทุกวัน ยังช่วยป้องกันการก่อตัวของลิ่มเลือดได้อีกด้วยค่ะ
หากท่านชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ